ก็ขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนเฟซบุ๊กบ้านดุงทูเดย์ครับวันนี้รอชมขบวนนะฮะหน้านี้เราอยู่ที่หน้าขบวนนะกับ คำชะโนดโลกครั้งที่1ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าขบวนนะรอบเกาะที่คำชะโนดนะฮะ สุดยอดครับรอชมเรื่อยๆครับ สัญญาณดีอยู่นะครับ สวยงามครับเริ่มแล้วครับ คำชะโนดโลกครั้งที่1ครับ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ ก็จะมีแม่ขาวนะฮะห่มขาวนะฮะ
เดินแถวตรงๆนะครับตรงๆนะครับเดินแถวตรงๆครับพี่น้องครับ
เราชมขบวนครับกับขบวนพญานาคฮะพญานาคใหญ่ครับมาแล้วครับที่โค้งฮะสามแยกครับ ที่รอบเกาะคำชะโนดครับ องค์ใหญ่มาครับสาธุครับผม งานบุญมันครับ8 ถึง 12ตุลาคม 2568ครับ5วันครับ5คืน ตามเลย สัญญาณใช้ได้ดีครับ มาแล้วครับ พญานาคใหญ่ครับ ยาวที่สุดในโลกครับคอนเซ็ปต์กับงานนี้นะครับผม สัญญาณชัดดีนะครับมาแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ้งครับไม่ได้กลับมาบ้านครับก็จะไลฟ์สดให้ชมนะครับ สาธุครับผม ก็จะมี พี่น้องชน ช่วยกันยกนะครับพญานาคองค์ใหญ่มากครับยาวด้วยครับ ประมาณนี้ฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ ทุกคนช่วยกันครับช่วยกันครับทุกคนครับ ก็ไปแล้วครับมุ่งหน้าเข้าสู่ลานพิธีนะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ ยังไม่ถึงหางนะฮะอันนี้ยาวจริงๆครับ สมกับงานครับคำชะโนดโลกครั้งที่1ครับ ช่วยกันทุกคนครับสุดยอดครับสุดยอดบ่ธรรมดาครับ ตอนนี้อยู่คำชะโนดครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ มีทุกคนครับช่วยกันครับไม่ว่าจิตอาสานะทุกคน สุดยอดครับ นักข่าวช่องข่าวทุกคนครับทุกท่านครับ ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับมาแล้วครับหางพญานาคฮะนั่นก็จะยาวประมาณนี้ เข้ากับคอนเซปต์ครับคำชะโนดโลกครั้งที่1
1 2 3 4 เอานางรำเขาบันตั้งเป็นแถวนะครับ
กับ พญานาคใหญ่ ยาวสุดในโลกครับ
เป็นขบวนเดียวกันนะครับ
แล้วก็ตามมาด้วยขบวนแต่ละ
ถ้าได้ที่แล้วก็ตั้งเป็นแถวเลยพร้อมรำนะครับ
เป็นคุ้มนะฮะแต่ละตำบลครับมาร่วมกันครับวันนี้ครับ
เป็นสี่แถวนะครับเป็นสี่แถว เอาผู้ใหญ่บ้านดูช่วยกันด้วยนะครับ
ตอนนี้ หัวพญานาคก็จะ
เพราะว่ามันขบวนเย้า
มุ่งหน้าไปสู่ลานพิธีแล้วนะครับที่คำชะโนดครับ
เป็นสี่แถวนะครับจัดให้เป็นระเบียบ เหมือนวันเราซ้อมนะครับ
นี่แหละครับหางครับโอ
เอา แถว้นะครับให้สวยงาม
ธรรมดาครับหยุดสักพักครับ
เอามือ
เดี๋ยวตามไปให้ดูครับท่านผู้ชมครับ ไลฟ์สดครับกดไลค์กดแชร์ครับ
นะครับ
ประมาณนี้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณนะครับจะปล่อยดนตรีแล้วก็
หลังๆจะมีขบวนมึงถือป้ายแล้วก็นางรำตามเข้ามานะครับตาม
แห่ไปเลยนะครับ
ปดใจรอดครับ ไลฟ์สดกันยาวๆครับยาวๆครับ กับงานคำชะโนดโลกครั้งที่หนึ่งอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
พร้อมไหมครับด้านหน้า
พร้อมครับหางยังอยู่ด้วยนะครับเป็นกิโลนะ
โอเค ไปเลยบัด
ตอนนี้เราอยู่ที่หาง พญานาคยักษ์ครับ สาธุครับผม8 ถึง 12 ตุลาคม 2568ครับ งานที่คำชะโนดครับ คงผ่านไปเรียบร้อยอย่างดีนะครับ กับพญานาคยักษ์ใหญ่ครับ ที่กำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่ลานพิธี หน้าคำชะโนดครับ ตอนนี้กล้องจะอยู่ที่รอบเกาะนะฮะ ขออนุญาตเดินหน้า ครับ รอชมขบวนถัดไปครับ ก็เห็นกล้องไกลๆก็น่าจะเป็น นางรำครับ ที่จะมุ่งหน้าไปรวมตัวกันที่หน้าลานพิธีครับ ที่คำชะโนดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วครับ กำลังตั้งขบวนแล้วครับ อันนี้ กล้องจับอยู่ที่ขบวนนางครับ สามแยกฮะหนองว้า คนอยู่คุ้นเคยดีครับใครที่มาคำชะโนดนะฮะ มาแล้วครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เดี๋ยวมุมมืดนิดนึงครับสัญญาณใช้ดีอยู่ครับ ก็มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับ เดี๋ยวถ่ายชมหน้าขบวนครับนางรำครับ เฮ้ยเฮ้ย จากขบวนกลุ่มนี้ก็จะไปรวมกันที่หน้าลานพิธีงานครับ หน้าเกาะคำชะโนดครับ จะมีการบวงสรวงฮะ สุดยอดครับสัญญาณใช้ดีนะครับ เบิ้งครับเบิ้งครับ ขบวนยังอีกยาวนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม อีกหนึ่งช่องทางครับเฟซบุ๊กบ้านดุงทูเดย์ครับ ขบวนแรกก็เป็นขบวนของพญานาคใหญ่ฮะยาวที่สุดในโลกครับผ่านไปแล้วนะครับที่ไลฟ์สดช่วงแรกครับ กับงานคำชะโนดโลกครั้งที่1ครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ ก็มีนางรำตัวเล็กครับแม้จะเป็นเด็กผู้ใหญ่ครับร่วมด้วยช่วยกันครับกับงานซ้อมวันนี้ซ้อมรำไอ ขบวนรำครับขบวนรำไม่ได้ซ้อมครับขอโทษครับ จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สามแยกหนองว้าครับตรงโค้งคำชะโนดครับหรือว่าโค้ง อยู่กับติดกับคุ้มคำชะโนดครับ ที่ก็จับอยู่นะครับ สุดยอดครับก็มีนางรำครับทุกตำบลครับในเขตอำเภอบ้านดุงครับ เบอร์ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาอีกหนึ่งคณะนางรำครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวนะครับติดร่มใบไม้อยู่ ขออนุญาตเดินหน้าครับ ข้างหน้าก็จะมีจำจันครับ ถือว่าอยู่ตรงแยกคุ้มคำชะโนดนะครับ รอบเกาะคำชะโนดครับ เบอร์ครับบันไดกันมาบ้างครับ ครับ สุดยอดครับ ตอนนี้แดดกำลังจะเริ่มมันอ่อนนะเพราะช่วงเย็นนะครับจะเข้า5 โมงเย็นแล้ว อาจจะช้านิดนึงนะครับเมื่อครู่ที่บอกไว้ว่าอีกสักครู่จะไลฟ์สดนะ พอดีติดขัดข้องนิดนึงนะครับโอเคผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ สุดยอดครับกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามอีกหนึ่งช่องทาง Facebook หนึ่งทูเดย์ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งงานกิจกรรมที่ดีของอำเภอบ้านดุงของเราครับ ตอนนี้ขบวนเริ่มจะขยับได้เต็มถนนแล้วนะฮะกำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่ลานพิธีครับ สัญญาณชัดดีอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม อีกหนึ่งช่องทาง Facebook บ้านดุงทูเดย์ครับ สุดยอดครับ พายไอพญานาคใหญ่ที่น่าจะขบวน น่าจะเข้าสู่ หน้าเกาะคำชะโนดแล้วนะครับ เบอร์ของครับไม่ได้กลับมาบ้านครับ ก็ตามด้วยขบวนรถแห่นะฮะแล้วนางรำยังไม่หมดนะฮะกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ก็จะประมาณนี้นะ สุดยอดครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โค้งรอบเกาะคำชะโนดครับ วัดป่าโนนส้มโฮงครับหนองว่าครับ มีเจ้าหน้าที่นะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ กู้ภัยครับดีโทครับบ้านดุงครับ คอยอำนวยความสะดวกให้ครับ รับชมด้วยครับ ยิ่งใหญ่ครับขบวนยิ่งใหญ่มาก ตอนนี้ขบวนก็น่าจะเข้าสู่ลานพิธีแล้ว นะครับ พญานาคใหญ่ <laughs> เกินผิดไร ตามมาด้วยรถแห่ครับผม สุขเจริญซาว